Now we have to deal with the
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมกันอยู่ผมในเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาท่านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรตัวไทยใหญ่มีหมดนะครับผม แบ็คโคเวอร์นะครับมีทุกแพ็คท่านเลือกเติมนะไว้แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็กิจกรรมนะใต้ description นะ กิจกรรมฉลองของเรานะฮะ สิทธิพิเศษสำหรับคนเติมเงินสองร้อยขึ้นไปนะฮะก็จะมี ได้รับสิทธิ์นะทำกิจกรรมเนาะได้รับของรางวัลมูลค่าแสนกว่าบาทเลยนะครับผม นี่เกมฟอร์มยักษ์ ส่งท้ายปีเลยนะฮะ อ้าว มันคาอยู่เนี่ย เฮ้ย อ้าว อยู่คาตรงนี้เฉย เป็นไรวะ เฮ้ย แบบนะ ต้องต่อ วี พี เอ็น อเมริกานะผม เฮ้ยเป็นไรวะอยู่ๆแม่งคาตรงนี้เฉยเลย เข้าใหม่เข้าใหม่ฮะ โอ้กราฟิกกำลังสวยงามเลย เป็นไรเปล่า อย่าบอกนะบล็อกโปรแกรม ตกใจกำลังพูดโปรโมชั่นอยู่เลย
The cannons have yet to cool down.
เนี่ย รอนะมันอาจจะโหลดอยู่ด้านด้านเบื้องหลังอยู่นะ อ้าวเฮ้ย หมุนติ้วๆเลยอะ หรือว่าต้องต่อพีก่อนเข้าวะ อ้าว เดี๋ยวนะมันกำลังโหลดอยู่มั้งนะ เกมไฟมันใหญ่ครับผม หูแดงเถือกเลย โอเคได้แล้วครับผม นี่ฮะมาถึงก็มีที่งานเต้นรำเนี่ย อืม ค้างอีกแล้ว โอ้ผมว่าเป็นที่โปรแกรมจำลองแล้วแหละ ค้าง แหลกหน้าดูเลยครับผม อืมลองใช้โปรแกรมจำลองอันอื่นนะ น็อกสิบสองนี่ แหลกๆไงไม่รู้ ส่งอะไรของมันวะเนี่ย เจ้าหมิงซื่อ แจ็คสไปโร่ก็มีนะ อันนี้แหละ มันกำลังโอ้ภาพมันสวยนะฮะ โอ้โหปากเจอใช่ ก็ต้องรอมันโหลดหน่อยนะโปรแกรมจำลองแต่มือถือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันเหมือนโหลดอยู่หลังบ้านหลังบ้านด้วยครับผม เรียกชื่อไปนะผม นี่ก็มาของเราแล้วนะฮะ คลิปข้ามเลยครับเร็วดี จะได้ดู gameplay
We're a few sailors short.
เหมือนมันแหลก ๆเหมือนมันโหลดอยู่ด้านหลังนะผม
You want in?
ขออภัยด้วยอยากนำเสนอครับเกมนี้อยากให้ทุกคนเล่นนะฮะ MMORPG ฟอร์มยักษ์เลยนะครับผมกราฟิกนี้จัดเต็มเลย แต่โปรแกรมจำลองต้องหาดีๆหน่อย เฮ้ยไปดิเฮ้ย ผมว่าไฟล์มันน่าจะแตกไฟล์อยู่ด้านอยู่ด้านหลังนะเพราะว่า มันแตกไฟล์นิดเดียวเองนะ โอ้ช้าจัด จะได้ออกเดินทางไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่ค้างหรอกมันโหลดอยู่นะ แสดงว่าฉากยิ่งใหญ่มาก ขออภัยด้วยนะมือถือไม่มีปัญหานะมือถือก็ต่อ วี พี เอ็น ยู เอส เอ นะ ส่วนโปรแกรมจำลองเนี่ยนะ ต้องเลือกดีๆหน่อย เมื่อกี้ยังโหลดอยู่นะกึกกึก อ้าว อ้าว เฮ้ย เร็วๆดิ คนดูด่าตายห่าแล้วเนี่ยนี่ฮะมันยังหมุนอยู่นิดๆนะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันยังหมุนอยู่นะ โอ้โหโปรแกรมจำลองนี้มันมันอย่างนี้วะ เนี่ยหมุนอยู่นะ อะไรวะ ว่าแล้วเซิร์ฟเวอร์มันแดงๆ โอ้โหคนลองเยอะมากเนี่ย เซิร์ฟมันแดงอะครับเดี๋ยวภาพแม่งสวยมาก แม่งขึ้น connect ติด ตลอดเลย เนี่ยมันแดงตอนแรกมันเขียว มาแล้วครับ อยู่ที่การเชื่อมต่อนะเออ โหฉาก นี่เกมมือถือเลยครับเนี่ย
I've finally started to get used to the life on this ship. On this day,
ภาพ แม่งโคตรอลังการ
we arrived in the arena marked on the map. I can almost taste the treasure hidden underneath.
นี่ฮะหัวแดงๆเราแน่นอนนะฮะ
Pesky greenhorn! Get busy or I'll crush your barnacles! Let me carry this rum.
เมื่อกี้มันตัดเซิร์ฟเวอร์ของเราออกนะตัดการเชื่อมต่อ นี่เราแล้ว
Get your sorry behind over here. This barrel's too heavy for me. Help a lad out.
โอ้เซิร์ฟเวอร์มัน lag ครับผม
Chores day in, day out. I'm not here with you. Phew. Hey, look what we've got here.
เออไอ้นี่เท่ดีเว้ย
I say we wet our whistle away from prying eyes. What say you?
โอ้ทำดีนะฮะเกมแม่งภาพโคตรคมเลยเพียกดื่มไวน์ครับผมนี่กดแชร์ไว้
Bottoms up.
ฉลองในการออกเดินทางสู่อัน
Hey,
ทะเลอันไกลโพ้นนะฮะ
How dare you steal me rum? Those were my last barrels in
ไม่ให้กด skip ข้ามครับ
You there! I've been looking for you. Get your bum over here.
ไปครับทำ quest ตามซ้ายมือนะฮะนี่ตอนแรกมันยังเขียวอยู่เลยเนาะเซิร์ฟพอเข้าปุ๊บแม่งแดงเลย
Got a nice kick to it, eh?
อะไรวะเหมือนให้ตรงหรือยังไงเอาเลยครับผมอย่าบอกนะค้างอีกแหละ
Well, what have you found? Knowing the tides about it. I knew I could count on you. You and that brain of yours are worth your weight in gold.
เอาเลยครับมีเรื่องแล้วนะฮะน่าจะเจออะไร
Look, over in that patch of sea, in that cluster of islands over yonder, that's where we need to be.
อ๋อเจอพวกเรือโจรสลัด
Bloody hell. The storm will be upon us in no time.
เอาละขยายยังไงอะไรเงี้ย
What's this? What's that?
<laughs> วีนและต้องตั้งปุ่มขยายอะสวยแล้ว งานงอกผมแล้ว อันนี้ตั้งไงวะซูมออกซูมเข้า ไม่ต้องก็ได้ครับโปรแกรมลองรอย
Well, now,
มันปุ๊บแล้วก็กด
that ship belongs to Redbeard.
ขวามือก็ได้
Looks like he's after the booty as well. Look lively, lads. Hoist the colors and we'll beat the quarters.
ได้ลุยแล้วงานนี้ผม
Hey,
ไอ้ ยา
give me a hand here. What the? Is that all you got? The granny could do better than you lot.
เอาละครับ เตรียมบรรจุปืนใหญ่นะฮะ เตรียมสอยศัตรูนะครับผม งานดีฟอร์มยักษ์ภาพสวยจัด
You imbecile!
กัปตันสั่งแล้วครับ
Someone cut that bleak rope loose!
เตรียมตัวเข้าที่ประจำบาน โอ้นี่ยังกับสไปเดอร์แมนนะฮะ ทำอะไรวะ เฮ้ย กดอะไรวะ อ๋อโถ่เอ้ย แค่นี้ต้องมีลูกเล่นให้กดนะฮะ ปัดโธ เนี่ยเลื่อนลงมาแล้วก็ยิงครับ นี่มันแจ็คสไปโร่ชัดๆเลยนี่ว่า โอ้โหกลาง กลางใบเรือต้องยิงต้องตัดขนาดนี้เลยครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ย กลางใบพัดให้เต็ม
Harness starboard, full speed southeast.
เดินหน้าเต็มตัวนะ ไปหาเรือศัตรู ก็ดีนะบรรยากาศเกี่ยวกับท้องทะเลนะก็เกี่ยวกับเรือด้วย โอ้ทอร์นาโด
The wind blows straight and true. Full speed ahead! What's the whirlpool? Lest we be swept away by its fury.
โอ้ยเริ่มเร็วแล้ว <laughs>
Well done, lad.
เอาเลยฮะ ยิง เอา ต้องหันข้างก่อนครับผม กดลำบากว่ะ โดนแล้วฮะโดนแล้ว มันตีวงล้อมใส่เรานะผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับผม เรียบร้อย เสียประจำบานนะ เอา ยังไงวะ นี่ฮะเจออีกกองเรือหนึ่งครับผม อืม อืม อ้าวไม่โดน โอ้ทำดีครับ ไม่อย่างเพลิน นี่มีการกดออโต้ด้วย โอ้ skill ท้าไม่ตายด้วย เนี่ยกด auto แล้วเนี่ยมันบังคับเรือเอง
Quick! Lure them and the blasted boat right into it!
เอออย่างที่อย่างมัน ดีมีการใส่ใส่กระบอกเรือปืนด้วย โอ้โหทำดีมากครับ มี auto ด้วยผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลย เดินหน้าเต็มกำลังนะฮะ สุดยอดเลย โอ้โหอย่างสวยนะฮะ
Locals are guiding us.
อย่างแจ่ม
Ah, this beautiful sunset takes me back to Naples. Gorgeous place.
โอ้ เริ่มไม่หลุดแล้วเริ่มไม่ค้างแล้วนะฮะ เอาละฉากไตเติ้ลผ่านไปนะอันนี้ก็เป็นวิ่ง quest ของจริง
Where are we? We circled on
What?
Temple.
อันนี้เราเข้ามาบ้านแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่นะฮะ มันมีปัญหาช่วงแรกครับช่วงที่เหมือน มันต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยติดนะฮะค้างๆ
This slab must con- In any case, you should go thank Mister Da Gama.
อ่านี่ก็มาอยู่ในบ้านของใครไม่รู้นะฮะ ของท่านหลอด
Wakey, wakey, Sleeping Beauty.
โอ้ภาพเนี่ยอย่างนั้นไม่ใช่เกมมือถือ
Mister Da
Hey.
เกมคอมยังอายอ่ะ
Take this with you and give it to Keed in the shipyard. He'll build you a ship fit for an admiral.
แต้ม ชื่อปื๊ดนะเรียบร้อย
Take this letter to the Bureau of Maritime Affairs. You'll find that Port Sol treats her brave sailors well.
You've done me. We shall not be disappointed.
เหมือนเกมคอมสมัยก่อนเลยแบบมี บุกเรือโจมตีด้วยเรือแล้วก็ ต่อสู้บนพื้นดินตามเมืองอะไรเงี้ย คล้ายๆเลยนะผม นะไม่หลุดแล้ว Ribbons Capital นะฮะ ฉากของเมืองนี้ครับผม แสดงว่าเราไปจมเรือของไอ้ไอ้เมืองนี้มานี่ว่า อ่าแจกชุดกับเพชรนะฮะ สองจุดหมาย ใส่ให้หมด ไปวิ่ง quest ต่อนะฮะ เกี่ยวกับเมืองกับท้องทะเลเนาะ
Diaz, I hate to re-enter.
มีออกเรือสู้กันมีนู่นนี่นั่นเนี่ยวิ่ง quest ในเมือง
Excuse me.
I.
Miss... Well, can you?
Yeah. We need hands up in Bellum Tower.
นี่ใส่อุปกรณ์แล้ว
Go there if you want to help out.
Time is against us. Got to get rid of those pirates.
เวรกรรมให้เราจุดปืนใหญ่ เฮ้ยจุดไม่ติด อ้าว เนี่ยผมลากแล้วไม่ติด เฮ้ยติดซะเว้ย ไม่ติดครับทำไงดีวะ เอ้า เฮ้ยกดอะไรไม่ติดเลย อะไรวะ ดูดิ จะผ่านไหมเนี่ย เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ จบแล้วผมกดไม่ได้แล้ว โอ้โหกว่าจะติด มันบั๊กอะ ดูอะเวลาจุดเนี่ยไม่บั๊ก ตะกี้มันบั๊กตั้งนานนะผมจุดไม่ติด โอ้ เกมนี้มันต้อง รอรอสักครู่นะ เหมือนมันมันช้าหน่อยนึงอะ
Stranger. Those damn pirates a lot. You can tell me. Fantastic. I'll make sure word gets to him.
เออโปรแกรมจำลองเหมือนบั๊กบั๊กอะ ลองใช้ Nox อ่า แอล ดี Player ดูนะหรือไม่ก็ BlueStacks โหสี่บิต Nox Player มันดูมันยังไงไม่รู้บั๊กบั๊ก
Well,
They ran into some.
มัน
we'll start work on the
มันเซิร์ฟเวอร์มันช้าไปนิดนึงอะ เออแล้วเซิร์ฟเวอร์มันแดงด้วยไง แต่ทุกอย่างทำดีหมดแหละ
A good day. Now build your first ship from
มีแต่งลงแต่งเรือด้วย
Great! We can set sail now. From now on, I will keep track of your growth in the
Today, a fine new ship starts their journey.
Thank you, Mister Geed.
มีแต่งลงแต่งเรือนะฮะ
Hey.
มี
I see you.
ออกรบบน
Thanks for your help.
เกาะอะไรเงี้ยเนาะ โอ้เรือนี้ไม่สามร้อยห้าสิบกว่าบาท โคตรเท่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครมาลองเล่นดูนะ ต่อ ยู เอส เอ เนาะ อ่า ต่อ มีเฉพาะ Android นะ iOS ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้เห็นแต่ Android นะครับผม ลองดูครับผม คลิปมันยาวเกินไป อืม เดี๋ยวจะไม่นั่น เฉพาะ Android นะครับผม ลองโหลดดู ไซส์ สี่จุดห้า จิกก็ อาจจะมีกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะฮะ
Be. That's Alex.
ก็ลองมาเล่นดู งานดี เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม